สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เจอกันค่ะคลิปที่ 21 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 20 ค่ะ เรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เขาให้เราหาหอรมอโดยการแยกตัวประกอบใช่ไหมคะ 12 16 และ 32 เราจะแยกไปทีละตัวนะคะ แยกให้หมดอย่าเหลือไว้เยอะนะคะ เรามาแยก 12 ก่อนเลยค่ะ มีอะไรบ้างคูณกันเราได้ 12 4คูณ3ค่ะ 4 สามารถแยกได้อีกก็แยกออกมานะคะ ก็คือ2คูณ2 3 ไม่สามารถแยกได้ก็เขียนเหมือนเดิม ตัวประกอบของ 12 นะคะ จะมี2คูณ2คูณ3ค่ะ เรามาดูตัวประกอบของ 16 นะคะ มีอะไรบ้างคูณกันเราได้ 16 4 4 เป็น 16 ค่ะ 4คูณ4เป็น 16 นะคะ แยกได้อีกไหมคะ 4 ตัวนี้แยกได้อีกก็คือ2คูณ2 4 ตัวนี้ล่ะคะ แยกได้อีกก็คือ2คูณ2เป็น 4 ตัวประกอบของ 16 นะคะ ก็จะมี2คูณกัน 4 ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาหาตัวประกอบของ 32 ค่ะ มีอะไรบ้างคูณกันเราได้ 32 ค่ะ8คูณ4ค่ะ8คูณ4เป็น 32 นะคะ8สามารถแยกได้อีกก็คือ4คูณ2เป็น 8 ค่ะ4ล่ะคะสามารถแยกได้อีกค่ะก็คือ2คูณ2มีอะไรแยกได้อีกคะก็คือ4แยกได้อีกก็คือ2คูณ2ค่ะ ที่เหลือไม่สามารถแยกได้ใช่ไหมคะก็เขียนไว้เหมือนเดิม ตัวประกอบของ 36 นะคะ ก็จะมี2คูณกันอยู่ 5 ครั้งค่ะ ดังนั้นค่ะหอรมอของ 12 16 และ 32 ก็คืออะไรคะ มีอะไรบ้างที่เหมือนกัน มี2คูณ2เหมือนกันค่ะ ดังนั้นก็คือ2คูณ2เท่ากับ 4 ค่ะ ตอบ 4 เป็นเลขไทยนะคะ เราไปดูข้อที่ 5 กันเลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ24 36 และ 42 เราจะต้องหาตัวประกอบของ 3 จำนวนนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคูณกันเราได้ 24 คะ4คูณ6ค่ะ4 6 เป็น 24 ใช่ไหมคะ 4 ตัวนี้สามารถแยกตัวประกอบได้อีกค่ะ ก็คือ2คูณ2 6ล่ะคะ ก็คือ2คูณ3ค่ะ มีอะไรแยกได้อีกไหมหมดแล้ว ตัวประกอบของ 24 นะคะ ก็จะมี2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3ค่ะ เรามาดู 36 ค่ะ มีอะไรบ้างคะ คูณกันเราได้ 36 4คูณ9ค่ะ4คูณ9เป็น 36 ใช่ไหมคะ แยกได้อีกทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ 4 ตัวนี้ก็คือ2คูณ2นะคะ แยกออกมา 9 นะคะ3คูณ3ค่ะ หมดหรือยังหมดแล้ว ตัวประกอบของ 36 นะคะ ก็จะมี2คูณ2คูณ3คูณ3ค่ะ เรามาดูตัวประกอบของ 42 ค่ะ มีอะไรบ้างคูณกันแล้วได้ 42 คะ6คูณ7เป็น 42 ใช่ไหมคะ ก็เขียนลงไป 6 สามารถแยกตัวประกอบได้อีกค่ะ ก็คือ2คูณ3ค่ะ7ล่ะคะ7สามารถแยกได้หรือเปล่า แยกไม่ได้ก็เขียนเหมือนเดิม ตัวประกอบของ 42 นะคะ ก็คือ2คูณ3คูณ7ค่ะ ดังนั้นค่ะหอรมอของ 24 36 และ 42 คืออะไรบ้างคะ มีอะไรที่เหมือนกัน มี2คูณ3 2คูณ3 2คูณ3ก็คือ2คูณ3ค่ะ2 3เป็น 6 ตอบ 6 เป็นเลขไทยค่ะ เราไปดูข้อที่ 6 กันเลยค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ 63 105 และ 147 ค่ะ แยกไปทีละตัวเหมือนเดิมนะคะ มีอะไรบ้างคูณกันแล้วได้ 63 คะ9คูณ7ค่ะ9 7เป็น 63 ใช่ไหมคะ แยกได้อีกไหมคะ 9 ตัวนี้แยกได้อีกก็คือ3คูณ3ค่ะ 7 แยกไม่ได้ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นค่ะ ตัวประกอบของ 63 นะคะ ก็จะมี3คูณ3คูณ7ค่ะ เรามาดูตัวประกอบของ 105 ค่ะ มีอะไรบ้างคูณกันแล้วได้ 105 คะเอาแม่สูตรคูณขึ้นมาดูด้วยนะคะ ก็คือ 15คูณ7ค่ะ 15คูณ7นะคะ 15 ตัวนี้สามารถแยกได้อีกไหมคะ ก็คือ3คูณ5เป็น 15 ค่ะ 7 สามารถแยกได้อีกไหม ไม่ได้ก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ หมดแล้ว ตัวประกอบของ 105 ก็จะเป็น3คูณ5คูณ7ค่ะ เรามาดูตัวประกอบของ 147 นะคะ มีอะไรบ้างคูณกันแล้วได้ 147 21คูณ7ค่ะ 21 สามารถแยกได้อีกไหมคะ3คูณ7เป็น 21 ค่ะ 7 ตัวนี้ไม่สามารถแยกได้ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นตัวประกอบของ 147 ก็คือ3คูณ7คูณ7ค่ะ ดังนั้นหอรมอของ 63 105 และ 147 ก็คืออะไรคะ มีอะไรบ้างคะที่เหมือนกัน มี3คูณ7เหมือนกันเลยค่ะ ดังนั้นก็คือ3คูณ7เท่ากับ 21 ค่ะ ตอบ 21 เป็นเลขไทยนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านด้วยค่ะ ก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 21 นะคะ หนูลองทำดูนะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ